สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหายามเบ็ดตอนเช้าครับผม เมื่อวานนี้มาใส่ไว้ครับ หมายนี้ครับ หมายน้ำน้อยๆครับผม เมื่อวานมาใส่ไว้ประมาณ5 โมงเย็นครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม ไม่ได้มาละกันเลยครับตอนกลางคืนครับ ฝนมันตกแซ่ๆครับเลยไม่ได้ออกมาเลยเลยทิ้งไว้เช้าเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวมาลุ้นเช้าครับ ว่าจะพอมี ตัวให้ไปต้มไปแกงกินหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ กับผม ช่วงนี้เป็นหน้าฝายครับผมครับ น้ำจะกว้างๆหน่อยครับ ครับส่วนแถบโน้นมันจะแคบหน่อยครับ แถบโน้นน้ำประมาณหัวเข่าครับผม ใส่ไว้20 คันครับผม นั่นครับ มัดใส่ขวดไว้นะครับ ไม่ได้เป็นคันครับผมนู่นครับ อยู่นู้นขวดครับ ปลาพาไปกลางนู่นเลยครับ จะมีตัวให้อยู่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปลุ้นครับ เดี๋ยวผมจะไปดูนี่ก่อนครับ น่าจะมีตัวนะครับ พาไป พันกิ่งไม้หรือเปล่าครับ เล่นเปียกแต่เช้าเลยครับพี่น้อง น่าจะอยู่ครับ ไปเลยครับ พาไปนู่นครับพา น่าจะอยู่ครับ เปียกต้นยอมเปียกครับ หนาวแต่เช้าเลยครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ ปลากดครับ ปลากดนี่ครับ กดตัวนะครับนี่ครับ ตัวที่สวยครับผม ไปครับไปลุ้นต่อครับน้องครับ กลางครับ สนุกครับโอ้โห นี่ครับ ช่อนครับ อีกหนึ่งแล้วครับนี่ครับสองแต้มนะครับผม แต่นี้ไม่อยู่ครับ เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมดทุกคันครับไส้เดือนครับ เขายิ่งไม่ละด้วยครับไม่ได้มาเกี่ยวเลยครับ เมื่อวานฝนมันแซะไปหน่อยครับเลยมาไม่ได้ครับ เลยปล่อยเช้าทีเดียวเลยครับ พอได้ตำน้ำพริกก็ยังดีครับผม ไปครับ ฝั่งโน้นดึงไปโน้นเลยครับ น่าจะมีตัวอีกครับนู้นครับ ตัวครับนี่ครับรอน้อยครับ ผมนี่ครับ นี่หมดครับ แต้มครับผม ย่างจิ้มน้ำพริกดีจังครับวันนี้ครับนี่ครับ กับข้าวครับ ดูครับดูครับดูครับดูวิ่งครับนู้นครับ วิ่งมาจากทางโน้นปลาอะไรครับนี่ครับ ดูครับน้องครับน้องครับน้องครับ น้องครับน้องครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปครับ ตัวดีไหมครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับเดี๋ยวไปลุ้นครับน้องครับน้องครับ โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปครับไปครับ ดูครับวิ่งไม่หยุดเลยครับน้องครับน้องครับ โอ้โห โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหปลาอะไรครับ สองลูกนี้ไม่รู้ครับสองตัวไม่รู้ที่จะอยู่เปล่าไปครับสองคันนี้ครับ แต่คันนี้ดูครับวิ่งครับ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้ตัวดีครับตัวดีครับ โอ้ตัวดีครับนี่ครับ นี่ครับ วิ่งไม่หยุดเลยครับโอ้โห ตัวสวยครับตัวนี้ครับนี่ครับ สวยมากครับตัวนี้ครับ แจ๋วเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหตามไม่ทันแล้ววิ่งตามไม่ทันเลยครับโอ้โห นี่ครับ สายสวยครับผม เอาอยู่ครับนึกว่าไม่อยู่ เห็นลูกทุ่นนิ่งๆครับนึกว่าไม่อยู่ครับ อยู่เหมือนกันครับสองคันนี้ครับอยู่คันนึงครับนี่ครับ ตัวสายสวยๆครับผม ผมนึกว่าไม่อยู่ครับ เหลืออีกสองตัวสุดท้ายครับสองคันสุดท้าย นุ่งกันนิ่งครับ ไม่รู้จะอยู่เปล่า เหยื่อหมดครับ ไม่อยู่ครับ เหยื่อหมดเช่นกันครับ กับผมผลงานวันนี้ครับ ครับ5 แต้มสวยๆครับผมขอได้กับข้าวกับปลาครับวันนี้ครับได้ต้มได้แกงนะครับพี่น้องครับนี่ครับ วันนี้ใส่เบ็ดแบบนี้ครับ สนุกมากครับพี่น้อง บรรยากาศแถว บ้านนอกบ้านนอกครับบรรยากาศแบบนี้น่าสนุกดีครับผม น้ำตื้นๆแค่หัวเข่าเองครับยังพอมีตัวให้กินครับผม นี่ครับ ปักเบ็ดไม้นี้ต้อง ลุยน้ำด้วยครับผมสนุกมากครับ ฝากด้วยนะครับฝากผลงานของผมด้วยครับถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สมชายคนชัยนาทครับผม วันนี้ต้องลาพี่น้องอีกแล้วครับ สวัสดีครับ